เน้นความปังแบบคล่องตัว สายสปอร์ต crossbody ถอดง่ายใส่ง่ายสบายสบายไม่ต้องเสียเวลาพกกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าโทรศัพท์ให้ยุ่งยากหลายใบ ด้านหลังมีช่องลับพิเศษ ใส่สายคาดเอวแข็งแรงแน่นหนา ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ขนาดกระทัดรัด ความยาว เจ็ด นิ้วครึ่ง ความกว้าง สี่ นิ้วครึ่ง ด้านในใส่โทรศัพท์มือถือได้ สอง เครื่อง มีช่องใส่เงินเหรียญเฉพาะพิเศษเป็นแบบซิป มีช่องสำหรับใส่บัตรด้านใน ลงพุทธคุณสีทองหนุนความปัง หนังเป็นหนังเกรดพรีเมียม หลายคนได้รับผลลัพธ์ในเรื่องของความปังกลับมารีวิวเยอะมากๆ กระเป๋าโทรศัพท์ทุกใบทำพิธีแล้วเรียบร้อย ทุกจุดใช้ซิปคุณภาพของ วาย เค เค แข็งแรงทนทานใช้ได้นานหลายปี ขนาดกระทัดรัดเท่ากับกระเป๋าสตางค์ใบยาว ยาว เจ็ด นิ้วครึ่ง ความสูงสูงกว่ากระเป๋าสตางค์ไปครึ่งนิ้ว เพื่อความคล่องตัวในการใส่ของ มีให้เลือก สาม สี สีดำ สีน้ำตาล และสีเขียว PinPhone กระเป๋าโทรศัพท์ที่มีช่องใส่ธนบัตรและใส่เงินเหรียญ